One News ตรงไปตรงมา
ครับครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของความไม่สงบที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจากเหตุการณ์ที่มีกลุ่มคนร้ายก่อความไม่สงบนะครับบุกโรงพยาบาลเจาะไอร้องก่อนที่จะใช้ที่นั่นเป็นฐานที่มั่นในการปฏิบัติการเพื่อที่จะโจมโจมตีทหารพรานที่อยู่ใกล้ๆนะครับทำให้มีนายทหารบาดเจ็บกว่า
ครับ
เจ็ด คน ซึ่งเรื่องนี้ครับถือว่าเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงที่คนร้ายนั้นถืออาวุธสงครามบุกยึดโรงพยาบาลซึ่งขัดกับหลักของสิทธิมนุษยชนไปติดตามกันครับ
ถึงพ่อกับแม่อย่างเดียวเลยไม่ได้อะไรคิดถึงลูกพ่อแม่คิดถึงที่บ้านอย่างเดียวเลย
แล้วบอกแล้วบอกคนร้ายไปว่ายังไง
ไม่ได้บอกผมแค่บอกคำเดียวที่พูดกับเขาคืออย่าทำอะไรหนูนะหนูท้องหนูกำลังจะมีลูก
นางอรวรรณนามขันเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจาะไอร้องซึ่งกำลังตั้งท้องหกเดือนเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยอาการผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากทำใจได้แล้วแต่จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก และอาก้าตกอยู่กว่า ห้าร้อย นัดขณะที่ตามกำแพงและผนังอาคารพบร่องรอยกระสุนเป็นรูพรุนแสดงให้เห็นความรุนแรงจากการที่กลุ่มก่อความไม่สงบราว สี่สิบถึงห้าสิบ คนมาก่อเหตุยึดโรงพยาบาลครั้งนี้แม้จะถือว่าโชคดีที่คนร้ายไม่ได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยหรือจับผู้ใดเป็นตัวประกันขณะก่อเหตุแต่ก็ส่งผลให้พยาบาลและเจ้าหน้าที่บางคนต้องลาพักเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาทันทีเนื่องจากยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่โรงพยาบาลเจาะไอร้องยังคงเปิดให้บริการผู้ป่วยตามปกติขณะที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติออกแถลงการประณามกลุ่มก่อความไม่สงบที่บุกโรงพยาบาลครั้งนี้ว่าเป็นการละเมิดหลักการมนุษยธรรมเพราะแม้แต่ในภาวะสงครามทุกฝ่ายยังต้องเคารพเครื่องหมายกาชาดเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เหตุรุนแรงครั้งแรกที่เกิดในพื้นที่สาธารณสุขสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เคยเกิดเหตุมอเตอร์ไซค์บอมบริเวณลานจอดรถจักรยานยนต์ของโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานีมาแล้ว จากสถิติเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่และสถานพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในรอบ สิบสอง ปีตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปัจจุบันพบว่ามีเหตุรุนแรงที่กระทำต่ออาคารสถานีอนามัยและโรงพยาบาลทั้งหมด ยี่สิบเก้า แห่งขณะที่สถิติการทำร้ายเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทั้งข้าราชการและลูกจ้างเสียชีวิต สามสิบสอง คนบาดเจ็บ สามสิบแปด คนส่วนอาสาสมัครเสียชีวิต ห้าสิบห้า คนบาดเจ็บ ยี่สิบแปด คน
One News ตรงไปตรงมา